สวัสดีครับสมชายมาดี เอ็ม ซี ศูนย์ทศนะครับน้านายมาแล้วครับผมนะครับวันนี้มุมสูงนะครับ เก็บบรรยากาศนะครับงานช้างจังหวัดสุรินทร์นะครับตอนนี้เป็นฉาก จุด สงกรานต์นะครับ เราจะมีช้างร่วม ฉากนี้ทั้งหมดยี่สิบเชือกนะครับ นักท่องเที่ยวนะครับเต็มทั้ง สามอัฒจันทร์เลยครับผมทั้งฝั่งทางด้านทิศตะวันออกแล้วก็ทิศตะวันตกนะครับแล้วก็มีอัฒจันทร์เสริมนะครับก็เกือบเต็มหมดแล้วครับตอนนี้ ตอนนี้เราถึงแค่องค์สามนะครับ นี่องค์สามนะครับ แล้วองค์สี่นะครับองค์สามองค์สี่เนี่ยองค์สี่ก็จะเป็นกิจกรรมช้างนะครับ ที่สี่จะเป็นองค์ กายกรรมช้างนะครับซึ่งก็จะมีย่อยๆมานะครับกายกรรมช้างก็มี ประกวดช้างแฟนซีนะครับประกวดช้างแฟนซีช้างเก็บของเตะฟุตบอลชักเกยอร์ ชุดบาสเกตบอลหมุนห่วงนะครับอ่า ในช่วงในช่วงนี้ในช่วงฉากนี้น้านายคงไม่ได้เก็บบรรยากาศให้ชมนะครับเพราะว่าต้อง
กระทบกันเป็นจังหวะ
เป็นผู้บรรยายเนาะนะ
ประกอบเสียงเพลงมโหรีพื้นบ้าน
เป็นผู้ ภาคการแสดงนะครับผมนะครับภาคการแสดงก็ละก็คงจะไม่ได้
คือการละเล่น ลุอันเร
บรรยาย
หรือรำสา
ถ่ายภาพบรรยากาศให้ชมเนาะ
การละเล่นพื้นบ้าน ที่เป็นวัฒนธรรมร่วมของผู้คนในอุษาคเนย์ ท่วงท่าแห่งการร่ายรำลีลาแห่งการโลดโผนพลิกแปลงสร้างความสนุกสนาน
วันนี้นายก็มานั่งอยู่กับ
การเกรี้ยวทาราศีของหนุ่มสาว
เอ่อตัวบรรเลงนี่ก็ใช้แบบ
ท่านอาจารย์
เสียงปรบมือตามจังหวะ
สองท่านนะครับที่มาเป็น
สร้างความเร้าใจ
ชุมชนชาวบ้านใช้กันเยอะมาก
ผู้บรรยายการแสดงงานช้างประจำปี
จะมีการละเล่นอันเรเล่าที่สนุกสนาน
ของจังหวัดสุรินทร์ทุกปีนะครับอาจารย์
และสื่อวิถีความงามพื้นบ้านั
สวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ สวัสดีคร บนี่เลยนะครับมัน
ได้เพียงนี้
หลายปีแล้วนะครับที่น้านายนะครับได้มาประกบระดับปรมาจารย์นะครับในการบรรยายการแสดงของช้างนะครับสองท่านเลยนะครับ
มากๆเลยนะเด่นนะ
สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับนี่ น้านายมีความ เป็นอย่างดีเป็นอย่างยินดีเป็นอย่างยิ่งนะที่ได้มาเป็นร่วมพิธีกรคู่
ดีมากๆเลยค่ะ
<laughs> ครับสามสาม
คือเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมมากในการมาบรรยาย
ครับ สาม สามปีสี่ปีเนาะครับ
แล้วก็ งานแสดงช้าง
อ่าครับผม
นี่เป็นผู้บรรยาย
ครับ
การแสดงช้างเก่งมากๆนะคะคุณนายเนี่ยสุดยอดมากเลยนายคะ
สุดยอดเลยครับ อ๋อนึกว่านึกว่าอาจารย์แล้วนึกว่ายอดอาจารย์
เยี่ยมมาก
นี่ครับผม
ค่ะยินดีค่ะ
ขอบคุณนะครับนี่ครับเป็นอาจารย์ที่ จัดรายการวิทยุด้วยนะครับได้ยิน เสียงหวานๆนะในรายการวิทยุก็ทางทาง
อ่ะตอนนี้ก็ค่ะจัดอยู่อสมทสุรินทร์นะคะ เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดห้า
ครับ
ตอนนี้เป็นที่ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดห้า นะคะ
โอเคครับนี่
หนึ่งร้อยเจ็ดจุดห้าสิบเจ็ดนาฬิกาถึง
ร้อยเจ็ดจุดห้า
สิบแปดนาฬิกาฟังได้
ครับกับรายการ
สีสันยามเย็น
เนี่ยสีสันยามเย็นนะครับเนี่ยน้านายก็ฟังทุกวันนะ ครับผมขอบคุณมากนะครับ อาจารย์นี่ฮะนานๆก็มีโอกาสนะครับมานะครับ อยู่ใกล้ๆกับท่านอาจารย์ทั้งสองท่านเลยนะครับผม แล้วก็อีกหนึ่งท่านนะครับ เป็นอาจารย์ที่เกี่ยว อาจจะเป็นคำบรรยายการเตะฟุตบอลของช้างครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ครับ
วันนี้รู้สึกเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์
คนเยอะมากครับวันนี้ปีนี้ครับ
คนเยอะ
คนเยอะเนาะ
คนเยอะครับ
ครับคนเยอะครับ
เต็มเต็มสนามเลยเต็มลานแสดงนะบรรยากาศ อากาศก็ดีนะฮะอากาศก็ดี
ครับอากาศไม่ร้อนครับวันนี้ไม่ร้อนเท่าเมื่อวาน
ครับ อืมอากาศไม่ร้อนแล้วก็คนเยอะ
คนเยอะครับ
สนุกแน่นอนครับวันนี้ครับ อ่านั้นนั้นก็จะเก็บบรรยากาศในช่วงนี้ให้ อ่าแม่แม่นะพี่พี่ๆเพื่อนๆนะครับ ได้รับชมกันนะครับกับงานช้างจังหวัดสุรินทร์นะครับ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ครั้งที่ หกสิบสอง นะครับผม นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็เยอะนะครับ
ซึ่งซึ่งความสามารถของช้าง ที่ท่านได้เห็นอยู่ในขณะนี้และรูปการแสดงจะมีการแสดงทุกวันที่หมู่บ้านช้างหรือว่าศูนย์ช้างศึกษาโครงการเอเลฟเวิลด์หมู่บ้านตากลางตำบลกระโปอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ค่ะแสดงทุกวันวันละสองรอบค่ะ
And also for the elephant show is just not this
แห่งความเป็นไทย ด้วยความยิ่งใหญ่ของมหาบารมีแห่งกษัตริยาธิราชเจ้า เคียงคู่กับช้างคู่พระราชหฤทัย ส่องสะท้อนเวลานาที คลี่ม่านแห่งกาลเวลาสู่ความยิ่งใหญ่ ของมหาวีรกรรมยุทธหัตถี กิตติศักดิ์การมีช้างเผือกมากของอโยธยาศรีรามเทพนครนี้
ลงนะอาจารย์ ขอบคุณนะครับอาจารย์ครับขอบคุณ
ระลือไกล
ครับ
ไปยังนานาประเทศ
ไม่ได้เจอกัน
รวมถึงดินแดนหงสาวดี ทำให้ในปีพุทธศักราช สองพันแปดสิบเก้า พระเจ้าตะเบงชเวอี้ มีพระราชสารมาขอช้างเผือก ต่อสมเด็จพระมหาจักรพรรดิ ชนวนสงครามช้างเผือกจึงปะทุขึ้น และเป็นที่มาของเรื่องราวสืบเนื่องไปถึงสงครามยุทธหัตถี ณสนามศึกแห่งเกียรติยศปรากฏฟ้า พระมหาอุปราชาทรงหันหน้าเข้ารบโหมโจมตี พร้อมกันนั้นได้ส่งช้างพลายพระกรนำทัพใหญ่เข้าโอบล้อมกรุงศรีอยุธยาราชธานี ที่สิบห้ามกราคมปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า สมเด็จพระนเรศวรจึงเสด็จออกต้านศึกด้วยการทรงพระคชาธารเจ้าพระยาชยานุภาพ โดยเสด็จพร้อมด้วยพระอนุชา ทรง
หากแม้ศึกครั้งนี้เราพ่ายแพ้ ทวยราษฎร์จะทุกข์เข็ญ หากเรามีชัย ไพร่ฟ้าจะมีสุขนิรันดร์
สูงใหญ่เด่นตระหง่านอยู่ใต้ร่มไม้ด้านหน้า การศึกจึงจะสำเร็จ และหากเพลี่ยงพลั้งก็ขอให้สิ้นพระชนม์พระองค์เดียว ทหารหาญทั้งปวง จะไม่ต้องสู้รบหลั่งเลือดพลีชีวิตอีกต่อไป พระที่พระผู้ผ่านพบอุดดงเฮย ไปชอบเช่ยืนหยุดร่มไม้ เชิญราชร่วมคชยุทธพเยอเอียดไว้แห่ สื่อกว่าสองเราไซ สุดสิ้นรือวี พระมหาอุปราชา เมื่อถูกร้องท้าจึงมีพระราช ให้ทรงเกียรติขัตติยะ ทันใดนั้นพระยาช้างทั้งสองเชือกก็นำสองกษัตริย์ออกปะทะ ด้วยมหาวีรกรรมยุทธหัตถี สองโจสองจุงจ้วในตัว สองขัตติยะสองขอชูเชิดได้ กระหนึ่งกระรอกดุ ไหวว่องนักงาน
ก็เป็นการแสดงฉากสุดท้ายแล้วนะครับผมคือ
ควานหัด ก็จะแข่งขัน
ช้างชนช้างนะครับ
แข่งที่กลางสนาม
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe นะครับให้กับช่องน้านายด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับอาจจะถ่ายไม่จบนะครับวันนี้ เดี๋ยวลงไปช่วยงานเขาข้างล่างอีกนะครับผม
ด้วยขนาดตัวที่ใหญ่กว่า ช้างเจ้าพระยาชยานุภาพ
แล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับผม
โอบเบนหัวถอยห่าง
คลิปนี้ขอให้
ไม่ยอมต่อสู้กับทายาทกร
ท่านโชคดีนะครับขอให้
ที่มีขนาดตัวใหญ่กว่า
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับพระครูประกรรมคุ้มครองนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับคลิปหน้าสวัสดีครับ
สมเด็จพระนเรศวร จึงทรงตั้งสัจจาธิษฐานร่วมกันกับช้าง ด้วยน้ำอาสิชน น้ำพระพุทธมนต์ที่พกติดตัวมา ลังลงที่พระทองช้างเจ้าพระยาชัยนุภาพตกร่องลงสู่ดวงตา เมื่อ ฤทธานุภาพแห่งมหาวีรกรรมยุทธหัตถี ก็ปรากฏเจิดฟ้า เมื่อเวลาเที่ยงแสงทรงกลด สมเด็จพระนเรศวร กระชับพระองค์กับพ่อพลายเป็นอย่างดี ก็เกี่ยวกันเป็นกระแสสายแห่งความมุ่งมั่น